ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับบามารีเอ็กอีกครั้งนึงนะคะ วันนี้เราก็แต่งหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นแบบลุค clean clean ใสๆ วันนี้เราจะมารีวิวลิปสติกที่เราได้ห่อกันไปนะคะ ซึ่งราคาถูกมากๆเลยนะคะ นั่นคือเจ้าตัวนี้เลยค่ะชวิง อันนี้คือลิปเห็ดนะคะ จากแบรนด์ maffick นั่นเองนะคะ แบรนด์ maffick นะคะ ก็เราห่อกันไปแล้วก็บอกว่าซื้อมา สาม อันก็คืออันละ สามสิบห้า บาท สาม อัน หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ถูกมากๆเลยนะคะ ปั๊มซื้อมามีเบอร์ สาม ห้า แล้วก็ หก นะคะ ซึ่งปั๊มให้ทางร้านเนี่ยเขาคละมาเลยนะคะ ด้านในน้องนะคะ จะเป็นน้องเห็ดแบบนี้นะคะ เห็ดที่กำลัง ร้องไห้อยู่รอเรือดีเหลือเกินนะคะ เป็นแบบนี้นะคะเอ่อแล้วก็มีสติกเกอร์ติดว่าเบอร์อะไรนะคะ เปิดคือหมุนหมุนกระลับลับลับขึ้นมาเนี่ย เราจะเจอกับ applicator ที่ มัน ใช้ได้จริงหรอหรือยังไงนะคะ ถ้าหมุนขึ้นมาเราจะเจอกับ applicator แบบนี้ ซึ่งมันใช้ได้จริงหรอหรือยังไง ซึ่งอยากจะบอกว่ายังไม่เคยได้ใช้เลยนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าได้สัมผัสเนื้อไปแล้วบ้าง เอ่อ มันจะเหมือนลิปกระปุกที่เราเคยรีวิวกันไปลักษณะแบบนั้นนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เหมือนกันแหละ แค่ลิปกระปุกมันมาแบบเป็นแผ่นกระปุกนะคะ อันนี้ก็จะมีควักขวาน อ่ะเดี๋ยวเราก็จะเริ่มกันเลยนะคะ โดยการที่เราจะจิ้มลงไปนะคะ แล้วก็ควักน้องเข้ามานะคะ ขึ้นมาประมาณนี้แล้วก็มาสวอตให้ดูนะคะ ซึ่งใครเป็นคนคิด e package แบบนี้เหรอ แล้วรู้สึกว่ามัน ไม่ได้ช่วยอะไรนะ มันดูใช้ยากอะสีเบอร์สาม แรงมากหล่อน แรงแบบแรงมาก แล้วก็เนื้อมีความแบบ creamy เข้มข้นสุดอะไรสุดนะคะ อ่ะเดี๋ยวลงที่ปากเลยนะคะ เราจะใช้กับ applicator ที่เขาให้มาแล้วเนาะ เพราะว่าเขาให้มาแล้ว อุ้ยมันใช้ยากเพราะอะไร พอ พอจะทาปากอีหัวเห็ดเนี่ยปิดปิดปากไปหมดเลยทำไงดี งั้นเราแต้มไว้ก็แล้วกันเนาะ แล้วก็ใช้เป็นนิ้วในการเกลี่ยกันแล้วกันนะคะ เฮ้ยเนื้อดีอ่ะแบบ ลื่นๆ ไม่มีกลิ่นนะคะ เออ pigment แน่นมากทุกคนไม่ได้ลงเยอะเลยแน่นมาก โอเค เบอร์แรกเบอร์สามสีแน่นมากทุกคน แล้วก็รู้สึกว่าเนื้อมันมีความ creamy มากๆเลย คือแบบเหมือนจะเนื้อ เหมือนจะเนื้อ คือเขาเรียกว่าไง เหมือนจะเนื้อเข้ม คือเรียกว่าเนื้อแข็งๆอ่ะ บาง ไอ้ที่มันเป็นกระปุกแผ่นๆ บางทีมันจะมีความแห้ง แล้วมันจะทำให้เป็นความแข็งๆ แต่ตัวเนี้ยเนื้อมันไม่ได้แข็งอ่ะ มันมีความ creamy แล้วก็เกลี่ยค่อนข้างที่จะง่ายเลยนะคะ แล้ว pigment คือแน่นมาก อันเนี้ยพอเกลี่ยก็ยังเป็นสีแดงแบบแดงอยู่ ซึ่งแบบสีนี้แรงมากเบอร์สามสีแรงมาก โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันที่เบอร์ที่สองก็คือเบอร์ห้านะคะ ที่ผมสอยมา ต่อมาเป็นเบอร์ห้า อันนี้คือเบอร์ห้า โอ้โห สีก็แรงเหมือนกัน เธอ pigment คือแน่นมาก คือควักขึ้นมาแบบไม่ได้เยอะนะ แต่พอมันเกลี่ยแล้วมันเกลี่ยได้เยอะ คือปาล์มปาดไปแล้วที่หลังมือก็เอาสีจากตรงนี้แหละ ดูดิ สีแน่นมาก เมื่อกี้มันจะเป็นแดงที่มันมีความสดเนาะ อันนี้มันจะเป็นแดงที่ก่ำขึ้นมา แต่ก็ไม่ได้แตกต่างกันอะก็คือโทนแดงๆเหมือนกันหมดเลยนะคะ pigment คือแน่นมากทุกคนคือ อ๋อหอ ทำไมมันชัดเจนอะไรแบบนี้ โอเค นี่คือสีเบอร์ห้านะคะ ก็ก่ำกว่าเบอร์สามเนาะ ก็จะออกแบบว่าแดงที่มันมีความไปโทนฟ้าฟ้าม่วงๆหน่อยนะคะ นี่ อันนี้เบอร์สาม อันนี้เบอร์ห้า ซึ่งแบบ pigment แน่นมาก คือตกใจมากทุกคน คือ คือเขาเรียกว่าควักมานิดเดียวอะนิดเดียวจริงๆ แล้วพอลงปากคือแบบจึ้งมากๆเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อที่เบอร์สุดท้ายคือเบอร์หก คาดหวังว่ามันจะเป็นสีที่เบาบ้างนะ เบาบ้าง อ่ะเบาแน่นอน เพราะว่า เอ่อ สี ตัวเห็ดแตกต่างกัน คาดว่าจะเบานะ คิดว่า เบอร์หกค่ะ packaging หลอกดาว มันไม่ได้มีความเบาอะไรเลย คือสีแบบโทนแดงเกือบหมดเลย อันนี้มันออกเหมือนแดงที่มันมีความติด จะเรียกว่ายังไงอะแดงที่มัน soft ลงกว่าแดงที่หนึ่งและที่สองที่เรา ใช้กันไปนะ ซึ่ง packaging ฉันนึกว่ามันจะเป็นนูดอะไรต่างๆ คือควักขึ้นมามันดูแบบแบบว่ามีความ nude nude หน่อย ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะคะ แต่ก็อ่ะเดี๋ยวลงที่ปากกันเลยนะ อืม สีแน่นมาก สีแน่นแบบแน่นมากๆเลย ไม่มีสีไหนที่ไม่แน่นเลย โอเค เสร็จเรียบร้อยสำหรับเบอร์หก ซึ่งแตกต่างกันไหมก็ไม่ สาม ห้า หก ไม่ได้มีความแตกต่างเลยเป็นโทนเดียวกันคือโทนแดงแต่แค่แบบว่า สาม จะแดงสด ห้า จะแดงก่ำ หก จะแดงออกแนวเหมือนแบบมีความส้มลงมานะคะ ซึ่งพอลงกับปากปาล์มก็แดงเหมือนกันหมดทุกอันแต่ว่าปาล์มชอบเลยค่ะ แต่ถ้าถามว่าชอบสีไหนมากที่สุดคือเป็นเบอร์หกเพราะรู้สึกว่ามัน soft ที่สุด แต่ปาล์มตกใจเนื้อมากเพราะรู้สึกว่าเนื้อมันแบบมันมีความ creamy มันเกลี่ยง่าย และ pigment คือแน่นมากๆ โอเค เดี๋ยวปาล์มจะไปกินข้าวนะคะ เดี๋ยวดูกันว่าการกินข้าวเนี่ยมันจะติดทนแค่ไหนนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูตอนกินข้าวแล้วเดี๋ยวมาสรุปกันอีกทีนึงนะจ๊ะ โอเคทุกคน ปามก็ไปกินข้าวอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ หายไปเยอะเลยนะ หายไปเยอะแบบหายไปเยอะฉันก็คือก็กินข้าวก็หายเนาะเนี่ยเห็นปะก็เหลือแต่แบบช่วงขอบขอบปากอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่เป็นไรคือปาเป็นคนไม่ซีเรียสนะสำหรับการที่ลิปมันจะหลุดเพราะว่าเขาก็ไม่ได้บอกไม่ได้เคลมตัวเองว่าเฮ้ยฉันติดทนยี่สิบสี่ชั่วโมงกินข้าวกินน้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะไม่หลุดอะไรเงี้ยก็ถามว่าติดหลอดไหมนี่ก็ติดนะคะ เห็นปะติดหลอดคือก็ไม่ได้ติดทนแต่ว่าสีสวยปามรู้สึกว่าสีแดงโทนอ้าวลบไปแล้ว <laughs> สีแบบโทนแดงที่แบบปามค่อนข้างปลื้มแล้วก็อันนี้เป็นสีเบอร์หกที่จะเป็นสีที่แดงนูดอะ <laughs> ดูส้มอิดดูแดงอิดดูแบบ soft ที่สุดในบรรดาสามสีที่เรามีนะคะ คือมันถูกมากอะสามสิบห้าบาทสามอันร้อยอะแล้วก็ packaging ก็น่ารักก็ใช้ขำๆนะส่วนตัวยังไม่รู้สึกถึงความคันความแพ้อะไรเงี้ยปาไม่แพ้เครื่องสำอางจีนเลยอะแต่ก็มีอันนึงนะเป็นเซรั่มที่เราเคยใช้แล้วอันนั้นนะรู้สึกว่าหน้าแบบแสบๆเลิกใช้ไปเลยอันนั้นอาจจะเป็นเพราะว่า skincare มั้งแต่ถ้าเป็นพวกลิปเงี้ยปาไม่แพ้นะถ้าใครเป็นคนที่แพ้ง่ายไม่ต้องซื้อไม่ต้องใช้ถ้าไม่ชนะอะไรเลยไม่ต้องซื้อไม่ต้องใช้จะได้ไม่ต้องมากลด่าดิฉันว่าทำไมแกแนะนำของอะไรแบบนี้เอ้า คนเรา เข้าใจไหมมันก็ไม่ได้มีตังค์เยอะบางคนลิปแท่งละร้อยยังรู้สึกแพงเลยเช่นดิฉันฉันรู้สึกว่า ก็ซื้อลิปแบบเนี้ยใช้ได้ไม่เห็นเป็นอะไรนะคะก็ปกติสุขดีแล้วก็สีสวยแพคเกจจิ้งน่ารักราคาถูกก็ใครใครซื้อก็ซื้อใครใครใช้ก็ใช้ใครไม่อยากใช้ก็ไม่ต้องใช้ใครกลัวแพ้ก็ไม่ต้องบอกเขาบอกว่าอุ้ยกลัวแพ้จังเลยค่ะไม่กล้าใช้ก็ไม่ต้องบอกดิฉันก็ไม่ต้องซื้อนะคะบางคนแบบพี่หนูกลัวแพ้หนูไม่กล้าซื้อจะซื้อดีไหมถามกูแล้วกูจะไปถามใครถามใจตัวเองเธอจะหล่อนว่าจันนะอยากซื้ออยากใช้หรือเปล่าถ้าเกิดว่าไม่ไม่กล้าใช้กลัวแพ้ก็ไม่ต้องซื้อก็ดูขำๆไป ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมตามปามในโซเชียลมีเดียด้านอื่นค่ะรีวิวจ้าบัมเรเอก Twitter หรือ ไอ จี แอทบัมเรเอกนะคะส่วนใครที่ยังไม่กด subscribe ก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะแล้วถ้าเกิดว่าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อยากจะสนับสนุนปาล์มนะคะในการซื้อเครื่องสำอางมารีวิวก็สามารถกดปุ่ม thank you ได้เลยนะคะ donate เริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะคะหรือถ้าใครใจดีมากๆเลยจะดูโฆษณาทุกๆชิ้นก็เลยก็ได้นะคะขอบพระคุณอีกเช่นกันนะคะวันนี้ปาล์มลาไปก่อนค่ะกลับมาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย